คลิปนี้พี่จะมาสุ่มกล่อง Halloween Gear Box 100 หีบนะ เมื่อกี้พี่เผลอไปกดสุ่มหนึ่งครั้ง พี่ได้ฝักบัวมานั่นเองนะ เดี๋ยว ทำไมหน้าพี่เป็น ทำไมหน้าเป็นสุนัขจิ้งจอกเลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ที่พี่เล่นอยู่นี้เป็นตัวละครแฟนพี่นั่นเองนะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกล่อง Halloween Gear Box ว่ามันคืออะไรนะ พวก Halloween Gear Box เนี่ยมันก็จะรวมพวกที่แบบว่าใช้กับสัตว์เลี้ยงเราหรือว่าใช้กับสวนเรานั่นเอง ก็จะมี 6 รายการด้วยกันนะ เดี๋ยวพี่จะบอกแต่ละอันดีกว่าว่ามันใช้งานยังไงนะเผื่อใครที่ไม่รู้ ส่วนใครที่รู้ว่ามันใช้งานยังไงแล้ว สามารถ skip ไปได้เลยนะ ของชิ้นแรกเลยก็คือเยลลี่รสจืดเป็นระดับ rare นะ เจ้าเยลลี่ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม XP ให้สัตว์เลี้ยง 40 XP นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นเหมือนเครื่องขุดหรือเปล่า เป็นระดับ Mythical นะไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสขุดอีกครั้งในมินิเกมขุดนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นแจ็คเจลลี่นะ ระดับ Legendary หรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าพี่พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะ เจ้าของชิ้นนี้เนี่ยมันจะให้ XP สัตว์เลี้ยง 100 XP ของชิ้นต่อไปก็จะเป็นกระป๋องรดน้ำสีน้ำตาลนะ เจ้าของชิ้นนี้เนี่ยจะทำให้เร่งการเจริญเติบโตของพืชได้เร็วขึ้น 5%เลย ของชิ้นถัดไปก็จะเป็นฟักทองอมยิ้มนะ เจ้าของชิ้นนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มอายุของสัตว์เลี้ยงที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรม Halloween เพิ่มทีละ 1 หน่วยนั่นเอง ของชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นห่วงเชือกนะ ของชิ้นนี้เนี่ยวิธีใช้ก็คือจะมอบการกลายพันธุ์ล่ามให้กับสัตว์เลี้ยงของเรานะ กลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่แยกจากผู้เล่นไม่ได้เลย หมายถึงว่ามันก็จะอยู่กับเรานั่นเองนะ ทุกคนว่าดีไหม แต่อัตราการเกิดนี่ 0.95% เลย พี่อยากได้ห่วงล่าม เราต้องเอาของที่เป็นดีที่สุดถูกไหม แต่อย่างอื่นก็ดีนะทุกคนแบบว่าเพิ่ม XP สัตว์เลี้ยงของ Halloween มา เดี๋ยวพี่จะทำการเปิดเลย ใครกดไลค์กด sub คลิปพี่ขอให้สุ่มได้ของดี มา เริ่มเลยปึ๊บ เดี๋ยวพี่จะ skip ให้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อันนี้ได้อะไรโอ้โหระดับอะไรวะ โอ้ legendary โอ้โห เกือบดีไวแล้วว่ะ อ่ะ ไป skip เลย อึ๊บ rare ปึ๊บ อันนี้ได้อะไร ได้เจลลี่ แจ็คเจลลี่ อันนี้ได้อะไร rare oh my gosh ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย ได้ rare อีกแล้วปึ๊บ ได้อะไร mythical ได้ฝักบัวมาอีกแล้วนะปึ๊บ อันนี้ได้ mythical ขุดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ได้อะไร เจลลี่เหมือนเดิมเลยปึ๊บ mythical มันจะมาไหม mythical มา เดี๋ยวพี่จะเริ่ม skip แล้วหนึ่งสองสามปึ๊บ เอ้ย พี่ได้ pumpkin มาแล้วนะ pumpkin แบบว่าเพิ่มเลือดหนึ่งหน่วยนั่นเอง ไปกันต่อ อุ้ยโอ้โหอีกนิดเดียวมึงไม่ให้กูวะ ไอ้เอ้ยระดับรุ้ง ต่อ ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึง50กล่องสุดท้ายแล้วพี่ยังไม่ได้เจ้าระดับรุ้งของที่ใช้ล่ามสัตว์เลี้ยงเลยคลิปนี้จะเกือบไหมเนี่ยฝากกดไลค์ด้วยนะทุกคน1 2 3เฮ้ยเราได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเราได้แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยนี่พี่ดานมาแล้วโอ้โหตอนนี้เหลือ40กล่อง ไปกันต่อ ตอนนี้พี่ได้เปิดมาถึง5กล่องสุดท้ายแล้วมาดูกันว่าเราจะได้อีกรอบนึงไหม1 2 3ปึ๊บ ได้อะไร ชึบ ได้รับแร อย่างน้อยก็เพิ่ม XP ได้เนาะมา ปึ๊บโอ้โหเกือบได้ pumpkin lollipop อะต่ออะไร1 2 3ปึ๊บ ฟิง โอ้โห mythical เพิ่มการขุดเพิ่ม จึ๊บ ระดับ rare อันนี้กล่องสุดท้ายแล้วกระโดดหน่อยกระโดดกระโดดกระโดดปึ๊บ ได้อะไร1 2 3โอ้เชิต ทุกคนคิดว่าพี่เกลือไหมอย่าลืมกด sub ด้วย